คือเรื่องโน้ตมีตัวกลมตัวขาวตัวดำคาเฟตหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นโน้ตสามพยางค์โน้ตประจุดโน้ตโยนเสียงกุญแจประจำโน้ตเสียงห้องและเส้นกันห้อง มาเรียนดนตรีกันดีกว่า มาเรียนดนตรีกันดีกว่า มาเรียนดนตรีกันดีกว่าโอ้ yeah มาเรียนดนตรีแล้วดีเอง yeah oh yeah.
สวัสดีนะครับนักเรียน ในคลิปนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของตัวโน้ตดนตรีนะครับ มาทำความเข้าใจในเรื่องของความหมายและระดับเสียงของตัวโน้ต ตัวโน้ตคือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกโน้ตดนตรี ใช้บ่งบอกระดับเสียงดนตรี และความสั้นยาวของบทเพลง ตัวโน้ตเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กำหนดเสียงสูงต่ำและกำกับจังหวะช้าเร็วในบทเพลง ระดับเสียงของตัวโน้ตมีเจ็ดระดับดังนี้ นะครับ มาเรียนรู้นะครับโน้ตตัวแรกคือโน้ตเสียงโดนะครับ ซึ่งนักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ อักษรย่อภาษาไทยก็คือดอเด็ก อักษรย่อภาษาอังกฤษคือ C นะครับ ต่อไปโน้ตเสียงเรนะครับ อักษรย่อภาษาไทยคือรอเรือ อักษรย่อภาษาอังกฤษก็คือ D นะครับ โน้ตตัวต่อไปนะฮะโน้ตเสียงมี อักษรย่อภาษาไทยคือมอม้า อักษรย่อภาษาอังกฤษคือ E นะครับโน้ตตัวต่อไปนะครับโน้ตเสียงฟา อักษรย่อภาษาไทยคือ for fun ตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษคือ F นะครับโน้ตตัวต่อไปโน้ตเสียงซอน ตัวอักษรย่อภาษาไทยคือซอโซ่ ตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษคือ G นะครับโน้ตตัวต่อไปคือโน้ตเสียงลา ตัวอักษรย่อภาษาไทยคือลอลิง และตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษคือ A นะครับ และโน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตเสียง T นะครับ ตัวอักษรย่อภาษาไทยคือทอทหาร และตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษก็คือตัว B นะครับ โน้ตดนตรีไทยมีเจ็ดระดับเสียง แต่ละระดับเสียงมีสัญลักษณ์แทนเสียงดังนี้ โด แทนด้วยตัวอักษรย่อภาษาไทย ดอเด็ก เร แทนด้วยอักษรย่อภาษาไทย รอเรือ มี แทนด้วยตัวอักษรย่อภาษาไทย มอม้า ฟา แทนด้วยตัวอักษรย่อภาษาไทย ฟอฟัน ซอน แทนด้วยตัวอักษรย่อภาษาไทย ซอโซ่ ลา แทนด้วยตัวอักษรย่อภาษาไทย ลอลิง และที แทนด้วยตัวอักษรย่อภาษาไทย ทอทหาร ตัวอย่างโน้ตบทเพลงไทย มาดูตัวอย่างโน้ตบทเพลงไทยนะครับ จากที่เห็นจะสังเกตได้ว่าในหนึ่งบรรทัดนั้นจะมีทั้งหมดแปดช่อง แต่ในทางดนตรีไทยเขาจะเรียกว่าแปดห้อง ในหนึ่งห้อง นะในแต่ละห้องจะมีทั้งหมดสี่ขีด นะครับ ก็หมายความว่าให้บันทึกโน้ตได้สี่ตัวโน้ตต่อหนึ่งห้อง โน้ตที่อยู่ลำดับที่สี่หรือขีดที่สี่ของแต่ละห้อง จะเป็นโน้ตที่อยู่ในจังหวะตกนะครับ โน้ตดนตรีสากล โน้ตดนตรีสากลคือเครื่องหมายที่ใช้แสดงความยาวและระดับเสียงสูงต่ำของเสียงดนตรีที่มีหลากหลายรูปแบบ ระดับเสียงของโน้ตดนตรีสากลจะทราบได้จากบรรทัดห้าเส้น ซึ่งบรรทัดห้าเส้นนี้มีไว้เพื่อบันทึกตัวโน้ตนั่นเอง นอกจากนี้โน้ตดนตรีสากลแต่ละตัวจะบอกถึงค่าความยาวของโน้ตที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถทราบได้จากลักษณะของตัวโน้ตแต่ละชนิด ดังนี้ โน้ตตัวกลม whole note มีค่าเท่ากับสี่จังหวะ โน้ตตัวขาว half note มีค่าเท่ากับสองจังหวะ โน้ตตัวดำ quarter note มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น eighth note eight ที่แปลว่าแปดนะครับนักเรียน มีค่ากับเศษหนึ่งส่วนสองของจังหวะหรือครึ่งจังหวะ นะครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจหรือเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ นะครับ ก็คืออ่ามีสองเหรียญเท่ากับหนึ่งบาท โน้ตตัวดำที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เปรียบเป็นเหรียญหนึ่งบาทนั่นเองครับ โน้ตเขบ็ตสองชั้น sixteen note sixteen ที่แปลว่าสิบหกนะครับก็มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ของจังหวะ ก็คือหมายความว่าหนึ่งจังหวะเนี่ยมีได้ทั้งหมดสี่ตัว นะครับเปรียบเป็นเหรียญก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ สี่สลึงเป็นหนึ่งบาทก็คือสี่ตัวเท่ากับหนึ่งจังหวะนั่นเองนะครับแต่ในการปฏิบัติจะต้องปฏิบัติโน้ตแต่ละตัวให้เท่ามีจังหวะเท่าๆกันในหนึ่งจังหวะครับ อ่ามาทำความเข้าใจกับค่าของตัวโน้ต ดังที่ครูได้กล่าวมาเมื่อกี้นะครับค่าของโน้ตตัวกลมจะมีค่ากับสี่จังหวะโน้ตตัวขาวสองจังหวะตัวดำหนึ่งจังหวะเขบ็ตหนึ่งชั้นครึ่งจังหวะและเขบ็ตสองชั้นอ่าครึ่งของครึ่งจังหวะหรือเศษหนึ่งส่วนสี่หรือเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นั้นจะต้องอยู่ในเครื่องหมายกำหนดจังหวะ นะฮะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า time signature ก็คือ สี่ สี่ สาม สี่ สอง สี่ หรือ เครื่องหมายกำหนดจังหวะแบบไหนก็ได้ที่เลขตัวล่างเป็นเลขสี่เท่านั้น นะครับดังตัวอย่างที่ครูให้มาคือสี่ สี่ก็คือเลขสองตัวซ้อนด้วยกัน ไม่ได้อ่านว่าสี่ส่วนสี่นะครับแล้วก็สาม สี่ ประมาณนี้ครับ ตัวอย่างโน้ตบทเพลงสากล ตัวอย่างบทเพลง Are You Sleeping นะครับ ก็จะมีการบันทึกบนบรรทัดห้าเส้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีกุญแจประจำหลักเสียงก็คือกุญแจซอนและเครื่องหมายกำหนดจังหวะสี่ สี่ที่เหลือก็จะเป็นโน้ตแต่ละประเภทนะฮะมีโน้ตตัวดำโน้ตตัวขาวนะและโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นรวบหางเข้าด้วยกันนะครับ การนับจังหวะ การนับจังหวะจะช่วยให้สามารถขับร้องเพลงและบรรเลงดนตรีได้ถูกต้อง ส่งผลให้บทเพลงมีความไพเราะมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราลองมาฝึกเคาะจังหวะกันนะครับ ตามตัวอย่างนะครับการเคาะจังหวะก็คือจังหวะการนับหนึ่งถึงสี่ เมื่อเรานับถึงจังหวะที่สองและสี่ให้ปรบมือนะครับ เดี๋ยวนักเรียนฟัง ครูทำให้ดูนะครับ หนึ่งสอง สามสี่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  มาถึงการเคาะจังหวะนะฮะจังหวะหนึ่งถึงสี่ตรงนี้จะเป็นการปรบมือทุกจังหวะที่นับ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ต่อไปจะเป็นการนับจังหวะ หนึ่งถึงสี่ โดยเปล่งเสียงโน้ตต่างๆในจังหวะที่สี่ ก็เริ่มตั้งแต่โน้ตเสียงโดนะครับ หนึ่ง สอง สาม โด หนึ่ง สอง สาม เร หนึ่ง สอง สาม มี หนึ่ง สอง สาม ฟา หนึ่ง สอง สาม ซอ หนึ่ง สอง สาม ลา หนึ่ง สอง สาม ทีหนึ่ง สอง สาม โด ต่อไปจังหวะนับ หนึ่งถึงแปด เปล่งเสียงในจังหวะที่แปดเป็นตัวโน้ตต่างๆ เริ่มจากโน้ตเสียงโด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฟา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โด
คือเรื่องโน้ตมีตัวกลมตัวขาวตัวดำคาเบ็ดหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นโน้ตสามพยางค์โน้ตประจุดโน้ตโยงเสียงกุญแจประจำโน้ตเสียงห้องและเส้นกันห้อง มาเรียนดนตรีกันดีกว่า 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 โอ้ yeah มาเรียนดนตรีแล้วดีเอง